กราบสวัสดีครับนายช่างเล็กวันนี้ผมก็จะมา DIY เป็นดอกสว่านขุดดินแบบมือหมุนครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีเพื่อนๆขอเอาไว้นานมากๆเลยนะครับแต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้ทำครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีวิธีในการทำยังไงครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กแผ่นที่มีความหนาประมาณ2มิลลิเมตรครับแล้วก็จะมาตัดให้เป็นแผ่นกลมๆนะครับโดยให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7นิ้วครับ หลังจากที่เราได้เหล็กแผ่นกลมแบบนี้มาแล้วนะครับผมก็จะนำเจ้าตัวนี้ไปเจาะรูตรงกึ่งกลางครับจะเจาะเป็นรูขนาดประมาณ21มิลลิเมตรนะครับหรือว่าเป็นรูที่สามารถใส่เหล็กแป๊บกลมขนาด4หุ่นได้นั่นเองครับ และพอเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนำเจ้าเหล็กแผ่นนี้ไปตัดแบ่งครึ่งครับเราจะตัดแบ่งกึ่งกลางนะครับมาจนถึงรูที่เราได้เจาะเอาไว้ตรงนี้ครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการดัดเหล็กแผ่นตัวนี้เนี่ยให้ห่างออกจากกันครับเราจะดัดเหล็กแผ่นตัวนี้ให้เป็นเกลียวหรือว่าเป็นเหมือนดอกสว่านนั่นเองครับ สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะค่อยๆดัดค่อยๆเคาะไปนะครับให้เป็นเหมือนเกลียวแบบนี้ให้ได้มากที่สุดเลยครับและวัสดุในชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กแป๊บกลมขนาด4หุ่นครับตัวนี้ตัดความยาวอยู่ที่1เมตร1ชิ้นครับ และผมก็จะตัดบากส่วนปลายของเหล็กแป๊บกลมตัวนี้เนี่ยให้เป็น4แฉกครับแล้วก็จะตัดลึกเข้ามาอยู่ที่ประมาณ4เซนติเมตรครับ และหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้คีมล็อกเนี่ยดึงด้านข้างออกมา2ข้างแบบนี้ครับส่วนตรงกลางนะครับผมก็จะใช้คีมล็อกเนี่ยบีบเข้ามาหากันแบบนี้ครับแล้วก็จะใช้เหล็กเส้นขนาด12มิลลิเมตรเจส่วนปลายให้แหลมนะครับมาเชื่อมติดเอาไว้กับเหล็กแป๊บกลมแบบนี้เลยครับเพื่อให้ส่วนปลายของเหล็กแป๊บกลมของเราเนี่ยแหลมมากขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่เราทำในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะใช้เจ้าเหล็กแผ่นกลมตัวนี้ใส่เข้าไปด้านในของเหล็กแป๊บกลมครับแล้วก็เชื่อมติดเอาไว้ที่ส่วนปลายของเหล็กแป๊บกลมแบบนี้เลยครับ หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการเจียส่วนปลายแล้วก็ขอบด้านข้างของเหล็กแผ่นกลมเนี่ยให้คมเลยครับเผื่อว่าเวลาเจอดินแข็งๆนะครับหรือว่าเจอรากไม้เนี่ยจะได้สามารถตัดผ่านไปได้นั่นเองครับ เพียงเท่านี้ในส่วนของปลายดอกสว่านขุดดินก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและในส่วนของมือจับนะครับตัวนี้ผมจะทำแบบถอดได้ครับก็จะใช้เป็นเหล็กแป๊บกลมขนาด4หุ่นนะครับตัดความยาวอยู่ที่50เซนติเมตรครับมาเชื่อมติดเอาไว้กับข้อต่อตรงของเหล็กแป๊บกลมขนาด4หุ่นครับเพื่อให้เราสามารถถอดประกอบได้นั่นเองครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดอกสว่านขุดดินแบบมือหมุนที่เพื่อนๆขอเข้ามาครับเดี๋ยวเราก็ไปทดลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ และในส่วนของมือจับที่ผมทำให้ถอดออกได้เนี่ยก็เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บครับหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มความยาวของด้ามนะครับก็สามารถใช้ข้อต่อตรงเนี่ยมาเพิ่มความยาวในการขุดได้เลยครับ สมมตินะครับผมจะทำการขุดในตำแหน่งนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอหน้าดินที่ร่วนๆแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นดินแข็งๆก็ได้ครับเวลาเราขุดนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยใส่น้ำเข้าไปด้วยครับจะช่วยให้เราขุดได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็ช่วยเบาแรงด้วยนะครับในส่วนของดินที่ร่วนๆเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถเกาะดินขึ้นมาได้เยอะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่น้ำนะครับดินเนี่ยจะเป็นผงครับตัวใบจะเกี่ยวดินขึ้นมาไม่ได้เยอะนะครับแต่พอเติมน้ำแล้วเนี่ยดินจะเป็นก้อนนะครับจะสามารถเกี่ยวขึ้นมาได้เยอะขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดินแข็งๆนะครับจะช่วยให้ดินอ่อนนุ่มขึ้นครับจะสามารถตัดหรือว่าขุดได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นหลุมที่ผมขุดขึ้นมาได้ครับอาจจะเก็บไว้ปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าจะไว้ฝังเสาก็ได้ครับแต่อย่างอันนี้ที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่อฝังเสาท่อใยหินนะครับจะเป็นท่อใยหินขนาด6นิ้วครับจะสามารถใส่เข้าไปในหลุมได้พอดีเลยนะครับและเพื่อนๆท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ